สวัสดีครับผมกับพวกผม petzersonic นะครับเรากลับมาอยู่ในเกม Rimworld กันต่อเลยนะครับ กับชนเผ่าผู้เอาชีวิตรอด โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย เรากำลังเร่งวิจัยอะไรนะ ตอนนี้เรากำลังเร่งวิจัยเชื้อเพลิงอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ปล่อยให้มันวิจัยไปก่อน อันนี้ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรนะฮะ เหล็กแรกก็โอเคอยู่ โอเค อันนี้ mod mod มันสามารถลงเพิ่มมาได้นะครับ Android Tier มาแล้วมาแล้วสำหรับ mod นี้ถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าแจ่มโอเคเลย เดี๋ยวเรารอให้เขาวิจัยตรงส่วนนี้ให้เสร็จก่อน แล้วเราก็จะวิจัยไฟฟ้าต่อเอ้ยไอ้นั่นต่อ การค้าขายต่อนะฮะ เหตุการณ์บ้านเมืองสงบสุขไม่มีอะไร สบายสบายนี่ผมปิดเหมืองให้เขาทำอื่นก่อนดีกว่าโอเคปิดเหมืองก่อน อันนี้นักโทษเป็นไงบ้างโอเคผมรู้แล้วผมจะทำอะไร ผมจะทำบ้านเพิ่มนะฮะ เป็นโซนห้องพัก บริเวณตรงนี้ก็น่าจะโอเค อ๋อ อันนี้ผมจะทำเป็น ตรงนี้เราก็ใส่ที่เย็บผ้าก่อนเนี่ยที่เย็บผ้าไฟฟ้าทำไม่ได้ไหมพื้นมันเป็นไอ้นี่ เดี๋ยวเราวิจัยส่วนนี้เสร็จก่อนแล้วก็ไปไปวิจัยพื้นนะฮะวิจัยพื้นเนี่ยครับเดี๋ยวเราวิจัยพื้นต่อ เพื่อที่จะสามารถปรับพื้นตรงนี้ให้มันเป็นพื้นธรรมดาได้ เขาเบื่อหน่ายนะฮะ ต้องการแยกตัวผ่อนคลาย อยากได้ห้อง เราห้องนี้เพิ่ม สร้างห้องนี้เพิ่มดีกว่า แจม อันนี้คือห้องซาบูซาบู ห้องทำกิจกรรมต่างๆ เราจะไว้ในนี้ โอเค เราวิจัยตรงส่วนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ วิจัยพื้นดินก่อน วิจัยพื้นดิน ผมจะวิจัยพื้นดินก่อนนะฮะ เราได้พลังงานอินทรีย์มาแล้ว เราก็จะสบายขึ้น ใช้พัดลมสามตัว ก็น่าจะโอเคอยู่นะ แต่เราต้องเคลียร์พื้นตรงนี้ด้วย เราเคลียร์พื้นตรงนี้ก่อน โอเค จัดไป โอเคครับ ใส่พื้นตัวนี้เป็นโซนสวนเพิ่ม เพื่อเพิ่มผลผลิตนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะ เรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้พื้นที่ไม่คุ้มนะฮะ ต้องใส่พื้นที่คุ้ม คุ้มทุกส่วน แจ่ม อย่างนี้ พัดลมถึงตรงโน้น โอเค เราจะปลูกตรงนี้เป็นอะไรเด็กเรามีผ้านะ เราเอาข้าวเพิ่มนะ เอาข้าวเพิ่มด้านหน้าดีกว่า ปลูกข้าวเพิ่มด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังก็เป็นผ้านะครับ ยาก็ดี แต่ผ้าก็ได้ โอเค ปลูกเป็นผ้าไปก่อน เราแบ่งโซนก็ได้ครับ ซิงโซนเอา เส้นนี้ โอเค นี่แบ่งโซนนี้ แล้วปลูกเป็นต้นนี้แทน จัดประแจม เดี๋ยวโซนบริเวณด้านในเราค่อยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ บริเวณข้าวด้านบนตรงนี้ เปลี่ยนเป็นยาก็ได้ เพราะว่าเรามีจะไปปลูกข้างนอกแล้วก็ โอเค เปลี่ยนเป็นยาแทน ใช้ได้ เราทำการอัปเกรด โต๊ะทำอาหารนะฮะ ให้เป็นแบบไฟฟ้า โอเค เราได้แล้ว ห้องชาบูชาบูนะ เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นก่อน โอเค เดี๋ยวเราดูพื้นนะว่าสวยงามแค่ไหน เขายังเล่นการวิจัยกันอยู่นะตอนนี้ อาจจะทำน้อยลง ไม่เป็นไร วิจัยเรื่อยๆก็ได้ครับ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยรีบอะไร มีช้างทำตัวให้เชื่องเองเพิ่มอีกหนึ่งตัว โอเค เราก็ได้ช้างเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับ เรารอเวลา research ต่อไปครับ กว่าจะเข้ายุคถัดไป ค่อนข้างเครียดนะ เขาค่อนข้างเครียด เราอาจจะต้องหาอะไรเขาให้เขาหน่อย ต้องการต้นไม้อะ เราเขาต้องการต้นไม้ใหญ่ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันใช่ไหม ชายเนี่ย ต้นไม้ใหญ่เนี่ย ใช้ได้เปล่า ลองปลูกดูครับ ไม่เป็นไร นิดหน่อย ไม่เสียหาย นักโทษเราหิวข้าว เอาข้าวให้เขาก่อน ตอนนี้โอเคครับ บริเวณห้องนี้สวยงามมาก ดูดิ นี่คือห้องซาบูของเรา จะ เราทำการ นำนักโทษให้มาเข้าร่วมกับศาสนาเราก่อน โอ้ม เอาใครไปแบกอยู่ มีคนไปแบกอยู่ครับ แต่ว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น อะไรเอ่ย Summit Cap อ๋อ ปูยักษ์อาละวาด ดูดิ ปูที่จะบดขยี้ทุกอย่าง ไม่เป็นไร ไปไป เกี่ยวกับเรา เดี๋ยวเราค่อยไปล่ามันครับ มาดูพิธีกรรมก่อน มาแล้ว จงเข้าร่วมกับข้าซะ นี่คือรอบที่สองแล้วใช่ไหม นี่มันรอบแรกเนี่ย จงเข้าร่วมกับข้า อย่าต่อต้าน โอเคทุกคน เสร็จไปได้ด้วยดี ไหนดูสิ เขาน่าจะเปลี่ยนศาสนานะฮะ มาดีครับ เอ้า ไปแล้ว ไหนดูศาสนาดิ อ่า ศาสนา ยังไม่เปลี่ยนนะ ยังไม่เปลี่ยน แต่แบบลดลงไปเยอะมาก ใช้ได้อยู่ อะไรเอ่ย อ๋อ มีคนมาเยี่ยมเยียนเรา ผมจะไปล่าไอ้ปูตัวนี้ก่อน ปูตัวนี้มันทำให้บ้านเมืองเรา เขาเรียกว่าอะไร มันเต็มไปด้วยพื้นดิน โอ้โห ดูดิเนี่ย เดินผ่านอะไรก็ทำ damage หมดเลยครับ แย่จริง อ่า ทุกคนตื่นก่อนได้ไหม มาจัดการปูก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าตัวนั้น ปู ปู โอ้ มันกำลังจะโจมตีเราครับ เราจะมีพันธมิตรช่วยเหลืออยู่ แจม เสร็จเราอย่างนี้เสร็จเรา ปูตาย ปูตาย ตายแน่นอนนะอย่างนี้ แต่ธนูเหมือนจะยิงเข้าน้อยมากนะส่วนใหญ่จะเป็นปืนจากเพื่อนนะ ที่ยิง โอเคตายแล้วเสร็จแล้ว ผมจะให้ใครที่คุยเยอะเป็นคนกลางใช่ไหมมาคุยหน่อยแลกเปลี่ยนเขา กับตรงนี้หน่อยสิมีอะไรให้แลกเปลี่ยนบ้าง โรคหนอนลำไส้ ต้องรักษาด่วน โรคหนอนลำไส้เนี่ย ขายทาสได้เอาทาสไป ได้ความสัมพันธ์เพิ่มก็โอเค เราจะได้มีค่าความสัมพันธ์เพิ่มนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ เราจะได้ไม่ต้องมีภาระตรงส่วนนี้ เราต้องการธาตุหรือเปล่านะ โอเคเราไม่ได้ต้องการธาตุนะไม่เป็นไร ต้องการแค่ การเชื่อมต่อ แต่ต้องการต้นไม้เราแต่ในเมื่อแต่บ้านเราก็มีต้นไม้เยอะอยู่นะทำไมมันถึงแบบไม่ค่อยโอเค มีคนมาเยี่ยมอยู่แล้วครับ คาราวานมาอ๋อแมมมอสแมมมอสตัวนี้เป็นจากกองคาราวานมีอุปกรณ์แรกในโอ้โหของเยอะครับ เดี๋ยวเราลองไปเทมเขาดูว่าจะได้ไหม แมมมอสจากคาราวาน จัดไป ให้เขาไปทำการเทมก่อน ตอนนี้ช้างเราก็ กำลังเร่งมีคนเร่งฝึกปะ น่าจะไม่มีคนฝึกนะ โอเคเดี๋ยวเราผมติ๊กให้เขารักษาตัวเองก่อน ช้างไม่น่าจะมีคนฝึกนะครับ เพราะว่า skill เลี้ยงสัตว์กับล่าสัตว์น่าจะเป็นที่คุณโลโลตอนนี้ โลโลเป็นนักล่าโอเคผมให้เขาออกล่าบ้าง ไหนดูสิมีตัวอะไรเราล่าบ้างผมจะจัดการกับหมูป่าซะหน่อย กับตัวนี้ ตัวนี้แหละที่ต้องล่า อันนี้ขยะเต็มบ้านเลยนะขยะอะไรไม่รู้ มีขยะอะไรไม่รู้เต็มหมดเลย ดูสิ ไม่มีอะไรแล้วไป รอเวลาต่อไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหินอะไรจากตรงนี้เต็มบ้านเลยเนี่ยหินใจปูแน่ๆเลยต้องย้ายก่อนนะครับเกะกะ มาอยู่ตรงนี้มันมันเกะกะเราเราย้ายมันออกมา ตอนนี้มูดพวกเขาค่อนข้างที่จะแย่นะเดี๋ยวผมจะทำการจัดปาร์ตี้เขาหน่อยเดี๋ยวรอครับ นิดนึงนิดนึง จัดปาร์ตี้ดีกว่า โอ้โหปาร์ตี้คืนเครงครับปาร์ตี้คืนเครง แทบไม่ได้ยินเสียงเลย เป็นปาร์ตี้ที่แบบ เงียบเหงามาก โอเคเรียบร้อยเป็นการ mood อารมณ์ให้พวกเขานะครับ แต่เขาค่อนข้างง่วงนะให้เขานอนก่อน มีการแต่งงานแล้วครับคุณเซคันซันกับน้องออม นะฮะกำลังจะแต่งงานกัน เป็นสามีภรรยากันหรือยังเป็นคู่มั่นแล้วเป็นคู่มั่นครับเดี๋ยวเหลือแค่ต้องสร้างที่แต่งงานให้เขาก่อน ทำไมกันล่ะทำไมถึงจะรีบกันจังเลย เราต้องเคลื่อนย้ายอันนี้ออกไป ห้องแต่งงาน ห้องแต่งงานมาก่อนทุกอย่างเลยอะเนี่ย เราลัดให้ครับ ลัดคิวมาเลย เดี๋ยววางแผนก่อนนะครับ ขออนุญาตสักครู่หนึ่ง ต้องเป็น ไม่ต้องใหญ่มากครับ ใส่ของประดับตกแต่งนิดหน่อย เพิ่มความสวยงามให้กับห้องแต่งงานแนวของเรานะครับ ของประดับตกแต่ง เป็นอันนี้ เราถางต้นไม้แบบเหล็ก มันจะได้แบบดูแบบ เต็มไปด้วยดอกไม้ สวยงาม อุ้ย ตัวอะไรบ้าคลั่ง ต้องทำการล่ามัน มีตัวอะไรไม่รู้ว่าบ้าคลั่ง ถอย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  โอเค ถอยไปเรื่อย โอเค ได้อยู่ครับ จะรอดหรือเปล่า อืม ถอยไป เฮ้ย พลาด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  ยิง โอเค โดน อีกสองนัดน่าจะตายนะ อุ้ย อีกสักสองนัดอะประมาณนั้นอะ อุ้ย ไม่โดน ไม่โดน ถอยก่อนครับ ถอยแล้วก็ยิง โอเค ตามที่เราคาดไว้ สองนัดตายพอดี โอเคครับ เร่งเวลาต่อไป อีกยาวนาน ผมขอปิดเหมืองก่อน ตอนนี้เรามีเหล็กมีทองค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวปิดเหมืองก่อนครับ ผ่านไปอีกหนึ่งคืนนะครับ สำหรับ ตระกูลเรา เผ่าเรา ดูสิ ช้างนอนทับกัน เต็มไปหมดเลย ทำสวนทำไร่ โอ้โห สุดยอด อะไรมาก มีผู้มาเยือนครับ ผู้มาเยือนเรา เขาคือใครเผ่าอะไร พ่อค้าโลโก้พันธมิตร โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาจะมีอะไรค้าขายกับเราบ้าง ร้อยเขาเข้ามาใกล้ก่อน ผมจะเอาตัวคุณการไปทำการ เทรดดูว่ามีอะไรให้เราน่าซื้อขาย มีธนู เอ้ย มีขวานหยก มีขวานหยกให้เรานะฮะ แต่เราไม่ได้ต้องการอ่ะ เขาแทบจะไม่ได้มีอะไรที่เราต้องการเลยโอเค เราก็ไม่เอา ไปไป ไม่มีของที่เราต้องการครับ โอเค ตอนนี้ห้องแต่งงานก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวทำอันนี้ออกก่อน แล้วก็เลือก จะปลูกเป็น เป็นดอก กุหลาบทั้งหมดนะครับ โรสโกอันนี้ เพื่อความสวยงาม สีแดง อยู่ในห้องแต่งงานของเรานะ เราได้ห้องแต่งงานแล้ว สุดยอด ติดไฟ วอลไลท์ ตรงนี้ สองอัน โอเค พลังงานเราเหลือเฟือนะครับใบกังหันลมสามอันก็สุดยอดละ โอเคเราได้ห้องแต่งงานมาเพิ่มนะฮะ ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าเขาจะแต่งงานเขาก็จะมาใช้ตรงนี้ เขาไปแล้ว เขาบอกว่าไปดีกว่ากูทำอะไรไม่ได้เฮ้ยผมจะไปเทมตุ่นสองตัวนี้มาช่วยเผื่อให้มันช่วยขุดนะฮะ ตุ่นสามารถเอามาขุดเหมืองได้นะถ้าเราฝึกมันอะ เดี๋ยวรอให้ ตัวใครนะที่ทำหน้าที่ฝึก น่าเป็นคุณโลโลนะครับเดี๋ยวเขาเขาทำการไป เทมใหม่ทำการทำให้สัตว์เชื่องนะฮะ โอเค เนื้อหมูเรามีเยอะอยู่อาหารเรามีห้าสิบ ถือว่าใช้ได้ครับ มันแสดงว่ามันไม่มีคนขนของแน่เลย อ่าให้อันนี้เขาขนของกัน ขนของอันดับหนึ่ง จัดไป เพราะว่า คุณสกันซันเขาทำหน้าที่ขุดเหมืองนะครับแต่ตอนนี้ไม่เหมืองไม่เหมืองให้ขุดเราปิดเหมืองไว้อยู่ ก็ได้อยู่ให้เขาช่วยทำการเคลื่อนย้ายสินค้าก่อน ระหว่างที่เราเป็นชนเผ่า กำลังจะเข้าสู่ยุคไฮเทคนิดนึงครับ มาแล้วครับมีกลุ่มค้าขายใหม่แล้ว ถือว่าใช้ได้ มาดีมาดีมีให้เราค้าขาย อันนี้มันเคยเป็นป้อมปืนมาก่อนป้อมปืนโบราณนะ แต่พังหมดแล้วครับใช้ไม่ได้แล้ว จะไปการไปทำการดูสิเขามีอะไรให้เราค้าขายบ้าง ปั๊บ โอเคเราเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรครับแต่เราสามารถขายพวกหนังสัตว์ไปได้เพราะเราไม่ได้ใช้ เรามีผ้าอยู่ เราก็เลยใช้ผ้าได้ไม่เป็นไรเนื้อแมลงขายเลยครับเรากินไม่ได้ อ๋อเขามีงานประติมากรรมมาขายครับพวกสิ่งประติมากรรมต่างๆเตียงเติงพวกนี้ แต่ผมไม่เอา มันไม่ค่อยได้จำเป็นสำหรับผม ก็ปล่อยไป โอเคเดี๋ยวต้องขยายกำแพงเมืองเพิ่ม เนื่องจากว่ากำแพงเมืองเรามันแคบไปแล้ว ขยายออกครับ มาตรงนี้ ทำการขยายอาณาเขต ตอนนี้ว่าชัยกำลังเร่งสร้างกำแพงให้เราทุกคน เราจะมีกำแพงเพิ่ม เหลือแค่ งานทำความสะอาดครับแต่ตอนนี้คือยังไม่มีใครทำปล่อยไปก่อน เรายังพอรับไหว ผมจะขยายตรงนี้เพิ่มนะแล้วผมจะทำเป็นห้องนอนบริเวณตรงนี้นะ ตรงส่วนนี้ มันจะโอเคหน่อย ส่วนเต็นท์ตัวนี้ก็เก็บไว้ครับไม่ไม่ได้ออกเก็บไว้เลย เผื่อเวลาเรามีประชากรเพิ่มเงี้ยก็ให้เขาแบบสตาร์ทมาอยู่ตรงนี้ ก็ได้อยู่ มีกระสวยอะไรไม่ตกไม่รู้ครับ เดี๋ยวไปดูกัน อ๋อมีคนบาดเจ็บต้องไปช่วยเขา ผมต้องทำการเปลี่ยนห้องตัวนี้เป็นห้องพยาบาล ห้องหนึ่งก่อน โอเค ไปเร็ว ใครที่โอเคสุดร่างกายน่าจะเป็นตัวคนการนะ ไปช่วยเขาหน่อย เพื่อเราจะได้ค่าความสัมพันธ์อันดีงามกับเขาบ้างนะฮะ โอเค ให้เราไปช่วยเขามา อันนี้คือการทำการช่วยเหลือชนเผ่าที่ตกลงมาจากยานอวกาศนะฮะ ไปเรามาดูว่าเขาจะรอดเปล่า ปกติเราช่วยใครไม่เคยได้นะ ช่วยใครไม่ได้จับโจรไม่เคยได้ นี่แหละคติพจน์พวกเรา โอเคทำการรักษา น่าจะรอดอยู่นะ ถ้าทำการรักษาแล้วโอเค จัดไป น่าจะรอดครับไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็อีกอันนึงก็จะมี ยานตก เป็นยานสัตว์เลี้ยงตกนะฮะ ดูสิ ตัวอะไรไม่รู้ ตายไปแล้วโอ๊ย ไอตัวนี้มันไปกิน แต่เราเอามาแล่ได้ครับ ไม่เป็นไร มันจะเปลี่ยนตรงนี้หน่อย เป็น ทุ่งดอกไม้นะ จริงๆอยากได้เป็นทุ่งดอกไม้นะ หรือเป็นต้นไม้ก็ดีนะ ต้นไม้ต้นสูง ก็สวยดี เอาเป็นดอกไม้ก็ได้นะ ความจริงแล้วข้าวโพดก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ ดอกไม้จะได้เพิ่มค่าความสวยงามตรงส่วนนี้นิดนึง โอเค เดี๋ยวเป็นดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสวยงาม โอเคครับ กำแพงเมืองใกล้สำเร็จแล้ว เดี๋ยวรออีกนิดนึง กำแพงเมืองแล้วก็ใกล้ละ เหลือแค่ตรงส่วนนี้ปั๊บ นิดหน่อย นิดหน่อย โอ้มีอีเวนต์ออโรรามาฮะ ดูสิ อีเวนต์ออโรรา มันจะทำให้ mood ของตัวละครเราดีขึ้นนะ แบบว่าพอเราเขาเห็นอะไรสวยงามสวยงาม โอเค แต่เรามีสุริยุปราคาพร้อมกับออโรราเลยนะ ใช้ได้ สุริยุปราคาครับ <laughs> มืดตึ๊บ แต่ไม่มีออโรรามาแทนก็ใช้ได้อยู่ครับ ไอตัวนี้ต้องล่าแล้ว ผมรู้สึกว่ามันอยู่ในนี้เดี๋ยวมันหิว เดี๋ยวมันจะกินพวกเรา โอเค เราวิจัยพื้นเสร็จแล้ว จะได้ วิจัยพื้นเสร็จ ผมจะต้องแปลรูปพื้น เปลี่ยนรูปพื้นตรงนี้ก่อน โอเค ตรงขอบ ที่เป็นสีเขียวๆเข้มมันทำไม่ได้ ทำได้แค่ตรงนี้ โอเค เฮ้ย มันทำการล้างแค้นเรา ไอตัวเวนเนี่ย ใครล้างแค้น ล้างแค้นใคร ล้างแค้นออมนะฮะ หรือเปล่า วัดชัย วัดชัยถอย วัดชัยเป็นไรทำไมต้องเดินอ้อมเข้าไปข้างบนนั้นนะ อ๋อ มันเป็นเพราะประตู มันไม่สามารถเดินผ่านได้ อุ๊ย ไอตัวนี้มันยิง ยิงไฟด้วย ตัวนี้มันโหด ยิงไฟ แต่ว่า ไฟลุก ไฟลุกเลย อุ๊ย วัดชัยโดนเต็ม โอ้โห โดนทั้งคู่ จัดหนักแล้ว จัดหนักแล้ว ทุกคน จับมาก่อน กลับมาก่อน กลับมาก่อน จัดการมันจัดการมัน มีอาการบาดเจ็บไฟไหม้ ถอยไปก่อนก็ได้ เราคงต้องเข้าตีระยะประชิดครับ ไม่งั้นมันยิงอยู่เงี้ย เราจะเสียเปรียบ โอเค โอ๊ยวัดชัยเจ็บแล้ว ช่วยออมก่อนช่วยออมไปก่อน อุ้ยโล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 เจ็บแล้ว ผักกาดแท้งผักกาดแท้งผักกาดแท้ง อืมไอตัวนี้มันถึกใช้ได้เลยนะ อุ้ยเจ็บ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  โอ้ไอตัวนี้ไอตัวเวนเนี่ย เหลือแค่ตุนเซคันซันคนเดียวที่ยังรอดอยู่ บิดเอาบิดเอาแล้ว โอ้เจ็บ แต่ต้องรอดครับต้องรอด ไอ้แมลงนี่โหดมาก เซคันซันจัดการมัน โอ้โหดูยิงโคตรแม่นเลยนะประเด็น เตรียมเข้าบ้านก่อนเฮ้ยมันยิงช้ามันยิงช้าปล่อยมัน เลยโอเคมันตายแล้ว ได้ ถือว่าโอเคครับเรายังเคลียร์ได้อยู่ เร็วๆ ช่วยเดี๋ยวก่อนช่วยเดี๋ยวก่อน รักษาเลยรักษาเลย รักษาเลยรักษาเลยใครมีใครอยู่ในเตียงบ้าง อันนี้ โอเค โดนอุ้มมาใช่รักษาอ้อมก่อนเลย รักษารักษาต้องรักษากันครับ แล้วฝนไม่หยุดเลยตอนนี้เนี่ย ถามจริง อ่ารักษาใครได้อีก รักษาตัวเองก่อน ต้องให้การรักษาตัวเองครับดูแลตัวเองก่อนไฟปล่อยไหมเดี๋ยวฝนก็ตก ภาวนาให้ฝนตกครับฝนจะตกหรือเปล่า โอเคฝนตก โหยังดีที่ฝนยังตกอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ ต้องทำการรักษากันไปก่อนตอนนี้ คุณการโอ้ยคุณการจะปิดเอาแล้วไปให้รักษาคุณการก่อน ด่วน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  ทันปะวะ ทันปะวะ น่าจะทันอยู่นะ เกือบเจ็บเจ็บเจ็บปวดล้มตายกันหมด โอเคทันครับแค่เกือบตาย มีใคร ที่บาดเจ็บ โอเคทุกคนรักษามานะครับ ใช้ได้เจอแมลงตัวเมื่อกี้ไปถึงก็เจ็บหนักเลยนะทุกคนพวกเราเนี่ย แค่จะล่ามันออกมาจากพื้นที่เรานะเกือบตาย เราเกือบจะตายกันหมด เกิดอะไรขึ้น ทำไมพลังงานถึง ไม่พอ อ๋อ สายไฟมันขาดตรงนี้นะครับ โครงสร้างผมต้อง ขยายตรงนี้มาครับ มันไม่เดินให้ มันไม่เดินตรงกำแพงนี้ เพราะว่ามันแคบไป เอ้ย มัน มันติดบล็อกอันนี้เห็นไหมมันไม่เดินให้ เราต้องทำทางให้มันเดินได้ โอเค ตอนนี้ให้ทุกคนได้พักกันครับ ทุกคนได้พักผ่อน เจ็บหนัก ทุกคนเจ็บหนัก มีผู้มาเยี่ยมเยียนอีกแล้วครับ มีผู้มาเยี่ยมเยือน ใช้ได้ใช้ได้ เรารอเข้ามา มี quest มาอีกแล้วครับ มี quest ให้เราทำอะไรสักอย่าง อ๋อ ให้เราก่อสร้างใช่ไหม โอ้ มี quest เราก่อสร้าง ผมเลือกที่จะก่อสร้าง แล้วเอาคนเข้าร่วมหนึ่งคน ล็อกจอล้างแค้น อุ้ย ผู้มาเยี่ยมเยียนเราเจอศัตรู เสร็จเรา เราไปโดทีหลัง กระสวยมาแล้ว quest เราสร้างแน่เลย นั่นไง จริงด้วย อ๋อ ไม่เยอะครับ เดียวเอง เล็กๆ จุดเล็กๆ เราก็สร้างได้ครับบริเวณตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้กำลังมีความเครียดครับ แต่ทุกคนก็กำลังจะยืนได้นะ มีการคนที่ค่อนข้างเจ็บหนักอยู่ เพราะว่าเสียเลือดไปเยอะ เสียเลือดไปมากสุดแล้ว ยังดีที่รอดมาครับ ไม่เป็นไร เราต้องรีบสร้างอันนี้ให้เสร็จ เราจะได้คนเข้าร่วมเพิ่ม โอเค พิมพ์เขียว พื้น ต้องเป็นพื้น หินอ่อน ได้ปะ โอเค ไม้เป็นเหล็กแล้วกัน ประตูก็เหล็ก โอเค งั้นเดี๋ยวใน part นี้ผมขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ เราได้อันนี้เพิ่มมาห้องพิธีกรรมของเรา ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลย แล้วก็ห้องแต่งงานนะครับ เตรียมพร้อมสำหรับการแต่งงานของน้องออมกับคุณเซคันซัน เราก็รอดชีวิตจากการโดนแมลงยักษ์ที่สามารถยิงออกจากหัวได้มานะ เปลี่ยนตัวนี้เป็นทุ่งกุหลาบ แล้วอะไรที่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ กำลังอ๋อเราก็ขยาย กำลังขยายกำแพงเพิ่ม แล้วก็ได้ น้องตุ่นมาบูชาหนึ่งตัวนะฮะ โอเค น่าจะมีสองตัวมั้งน้องตุ่น นี่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ นอนอยู่หลังช้าง โอเคครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ